ห้องเรียนสังคม บายครูอ้น
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอ้อนอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการพบกันเพื่อที่จะเรียนในเรื่องต่อไปนะคะ คลิปนี้คุณครูอ้อนทำแบบสรุปใบงานและชิ้นงานทั้งหมดนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีการตรวจสอบว่านักเรียนส่งงานชิ้นไหนไปแล้วบ้าง แล้วก็งานชิ้นไหนที่นักเรียนยังไม่ได้ส่งคุณครูมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันเลยนะคะ ใบงานที่ครูอ้อนเอามาให้นักเรียนดูในวันนี้ จะเริ่มตั้งแต่ใบงานที่ 1 ที่เรารับนะคะที่โรงเรียนเนาะที่ให้นักเรียนมารับสัปดาห์ละครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นใบงานหรือชิ้นงานจากคลิปวิดีโอ ครูจะเรียงจากชิ้นที่1นะคะไปจนถึงปัจจุบันที่นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงสถานการณ์นะคะโควิด -19 นี้นะคะค่ะนักเรียนเราไปดูกันเลยนะคะว่างานแต่ละชิ้นมีอะไรบ้าง นักเรียนตรวจสอบไปพร้อมๆครูเลยนะคะ ค่ะใบงานชิ้นที่1นะคะนักเรียนเป็นเรื่องของพิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นักเรียนดูนะคะ ชิ้นที่2เป็นเรื่องของเวลานะคะ กับพิกัดทางภูมิศาสตร์ นะคะ หน้าตาของใบงานชิ้นที่2จะมีลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียนดูค่ะ
Tequila with some salt and lime.
ชิ้นที่3นะคะ ใบงานที่3เป็นเรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโปสเตอร์เห็นไหมคะที่คุณครูให้เรียนทำโปสเตอร์ นักเรียนดูนะคะว่าเราส่งหรือยังนะคะ ชิ้นที่4นะคะใบงานที่4เรื่องลักษณะทั่วไปของทวีปเอเชียนะคะ รูปร่างหน้าตาใบงานก็จะแบบนี้นะคะ ค่ะและต่อไปนะคะเป็นใบงานที่เป็นของวิชาพระพุทธศาสนาชิ้นที่5นั่นเองนะคะ เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการเรียนจากคลิปวิดีโอ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีใบงานแทรกอยู่ท้ายคลิปนะคะ เรามาดูคลิปวิดีโอที่1ค่ะ คลิปวิดีโอที่1เป็นเรื่องของพิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้นักเรียนทบทวนและเรียนรู้จากการทำใบงานก่อนหน้านั้นนะคะ ซึ่งคลิปนี้นักเรียนเราไม่มีการบ้านนะคะ
Pour one on the rocks.
ค่ะคลิปที่ 2 นะคะเป็นเรื่องของพิกัดทางภูมิศาสตร์ให้นักเรียนมาเรียนรู้พิกัดทางภูมิศาสตร์จากครูอีกหนึ่งครั้งนะคะในคลิปนี้ก็จะมีการบ้านอยู่
Better not
10 ข้อนะคะ นักเรียนก็จะดูนะคะแล้วก็ประมาณนี้นะคะการบ้านของเรา
When I think out loud, there's always
ค่ะคลิปที่ 3นะคะเป็นเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นะคะก็นักเรียนก็ได้เรียนรู้คลิปแล้วก็ตอบคำถามท้ายคลิป 5 ข้อนะคะ ประมาณนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ
Special made me think about
ค่ะคลิปที่ 4 นะคะเป็นของวิชาภูมิศาสตร์นะคะเป็นเรื่องของที่ตั้งและอาณาเขตติดต่อของทวีปเอเชียนะคะ ใบงานนะคะก็จะอยู่ท้ายคลิปนักเรียนดูคลิปและนักเรียนตอบคำถามนั่นแหละค่ะคือใบงานของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นคลิปที่ 5เป็นส่วนของวิชาพระพุทธศาสนานะคะครูให้เราฟังนิทานเรื่องอัมพชาดกแล้วก็ทำชิ้นงานโดยการสรุป นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปที่ 6 นะคะเป็นเรื่องของภูมิภาคและภูมิประเทศของทวีปเอเชีย นะคะหน้าตาคลิปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะในท้ายคลิปก็จะมีคำถามทั้งหมด 10 ข้อ นะคะ ค่ะและคลิปล่าสุดของเราในสัปดาห์นี้นะคะก็คือคลิปที่ 7 นะคะเป็นของวิชาภูมิศาสตร์เรื่องลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปเอเชียนะคะก็จะมีการให้นักเรียนนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นท้ายคลิปหรือตอบคำถามท้ายคลิปนั่นเองนะคะตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่แรกเลยจนถึงปัจจุบันนี้นักเรียนมีใบงานทั้งหมด
It's midnight,
7 8 9 10 12 ใบงาน 12 ชิ้นงานแล้วนะคะนักเรียนตรวจสอบชิ้นงานของนักเรียนด้วยนะคะว่าเราครบ 12 ชิ้นงานหรือเปล่านะคะใครที่ขาดงานชิ้นไหน นะคะนักเรียนไปถามเพื่อนดูนะคะไปขอเขาดูส่วนในกรณีที่นักเรียนขาดชิ้นงานที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะคะคลิปวิดีโอนักเรียนทุกสัปดาห์ครูส่งให้ แต่ละคลิปเขาจะมีระยะเวลาในการเข้าดูเข้าชมเข้าเรียนรู้แต่ถ้านักเรียนเข้าไม่ได้เข้าไม่ทันหรือไม่ได้เข้านะคะนักเรียนจะต้องช่วยตัวเองแล้วนะคะนักเรียนจะมาขอคลิปเก่าๆจากครูไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณครูเองก็ไม่ได้เซฟเอาไว้นะคะนักเรียนจะต้องติดต่อคุณครูประจำวิชานะคะและ รบกวนขอคลิปวิดีโอที่ผ่านมาที่นักเรียนไม่ได้ทำหรือไม่ได้เปิดทำนั่นแหละขอกับคุณครูเขานะคะนักเรียนต้องทำและเก็บงานให้ครบทุกชิ้นเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้ค่ะนักเรียนเราไม่สามารถที่จะมาเรียนหรือมาสอบที่โรงเรียนได้งานทุกชิ้นของนักเรียนที่นักเรียนส่งมาถือว่าเป็นคะแนนทั้งหมดนะคะการที่นักเรียนส่งมามันบ่งบอกเลยว่านักเรียนควรที่จะได้เกรดในแต่ละวิชานั้นเท่าไหร่จากการดูผลงานชิ้นงานของนักเรียนนักเรียนพยายามทำส่งนะคะเพราะว่าในช่วงนี้มีอะไรที่ช่วยเหลือกันได้เราก็ต้องช่วยคุณครูเองก็ต้องช่วยนักเรียนเพื่อให้นักเรียนผ่านพ้นการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์นี้แต่นักเรียนเองก็ต้องช่วยตัวเองเช่นเดียวกันนะคะค่ะในการสรุปใบงานทั้งหมดของคุณครูในระดับชั้นม.1 นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนเรียนรู้และติดตามใบงานของนักเรียนนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วในสัปดาห์หน้าครูจะเพิ่มเป็นคลิปที่ 8 ให้นะคะนักเรียนจะต้องตามให้ทันนะคะค่ะเข้าใจแล้วนะคะนักเรียน นะในสัปดาห์นี้คุณครูก็เอาไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มเรียนกันอีกนะคะค่ะงั้นแค่นี้ครูก็
Without you,
ฝากไว้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
special made me think about you, about you, you.